สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีพี่สู่ผู้สู่คนกับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของพ่อผู้ใหญ่ วันจันทร์ที่29กันยายน2568ขีดเป็นงวดสุดท้ายของเดือนกันยายนนะพี่น้องวันที่29นี่ก็ขีดไปเริ่มใหม่พอละวันที่1ตุลาพร้อมกันกับรัฐบาลไทยพอละเนาะพี่น้องเนาะแต่มันก็คนละเวลาอยู่วันที่1กันเลย มาเบิ่งผลมือวันศุกร์พี่น้อง เลขมันออก958เลขบนนะเลขล่างก็คือ69นี่พี่น้องเอาให้เบิ่งนี่กันลืมเด้อพี่น้องเด้อกันพี่น้องเขาลืม เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ผลมือวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อผู้ใหญ่เฮาเข้าอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เข้าอีกแล้ว พ่อผู้ใหญ่เข้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งกัน เบิ่งวันที่24เข้า15ตรงๆเด้อพี่น้อง วันที่24นี่เข้า15ตรงๆอยากจะมีให้เบิ่ง ย้อนหลังได้อพี่น้องได้ออย่าว่ากันจะรำคาญกัน วันที่24นี่เข้า15มันบ่วันพุธ บัดนี้ วันศุกร์ที่26บัดเป็นตกกลับเนาะพี่น้องแต่ว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักกับบนล่างไปกลับแล้วพี่น้องนี่ เอามีหลักฐานของเก่าให้เบิ่ง เนาะพี่น้องเนาะ เข้าตกกลับนี่ เลขวิ่งเพิ่นก็เข้า6เพราะว่าเลขล่างมันออก6 6 9เนาะพี่น้องเนาะ เอาให้พี่น้องเขาเบิ่งไปเหรอเลขมันออกให้เบิ่งแล้วเนาะ ส่วนเลขบนมันออก58เข้าตัวกลับนี่พี่น้องนี่ เข้าตัวร่อง ก็ขอบบุญขอบคุณ FC ที่ ฝากค่าน้ำชากาแฟให้พ่อผู้ใหญ่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆขอให้รวยๆเฮงๆกัน นี่ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่โอนให้อาจารย์ที่เพิ่นให้แนวทางเฮานี่ ที่โอนผ่านพ่อเพชรนี่ทุกบาททุกสตางค์ที่โอนให้เพิ่นหมดเด้อพี่น้องเด้อ FC ว่าให้100 500จังซี่ก็ถึงมือ อาจารย์เพิ่นทุกอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นมาให้เบิ่งนี่เห็นบ่ นี่ชื่อพ่อผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้อง นี่เห็นบ่ นายสวัสดิ์นี่เห็นบ่ อันนี้ชื่อพ่อผู้ใหญ่เพิ่นเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่เอาให้เบิ่ง ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือ <coughs> ผู้เพิ่นให้แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ แจ้งข่าวอยู่ซี่ เอาใส่ละ <coughs> เอาใส่ละเลขกันเพิ่นให้มากเลยเอา เลขพ่อผู้ใหญ่เพิ่นให้มาเลย เอา เดี๋ยวได้พี่น้องหากัน บ่เห็นเอา เอาพี่น้องเข้ามาเบิ่งกัน งวดวันจันทร์เนาะพี่น้อง จันทร์ที่ 29 ลาวพ่อ พ่อผู้ใหญ่คือเก่าล่ะบ่สวยบ่งามบ่เป็นหยังดอก วิ่งบนล่าง พ่อผู้ใหญ่เป็นเขียนบ่อล่อ บ่อลอก็บนล่าง 5 กับ 8เอา5 กับ 8มันมีตัวเน้นตัวนี้5 กับ 8มันมีตัวเน้น บ่เน้นให้ตัวนี้ วิน 012 012บ่ต้องตัวใหญ่ก็ได้เนาะพี่น้องมันสุดละ 34 349 นี่คือเลขวินเด้อพี่น้องเด้อ เฮามักเฮาชอบเฮาก็จับเอาวินเอา จับคู่51 31 8 8 2 50 04 02บ่มักพอผู้ใหญ่เพิ่นจับเฮาจับเอาเด้อพี่น้องเด้อ เฮาจับเอา มีตัวระวังเด้อพี่น้องเด้อ ตัวระวังนี่ก็คือตัวกันล่ะ ตัวกันนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่า พ่อเพิ่นเขียนตัวระวังก็คือตัวกันล่ะ53 93มันก็อยู่ในชุดวินคือเก่า อยู่ในชุดวินของเพิ่นคือเก่า ตัวกันตัวร่องก็ได้ เพราะว่าพ่อผู้ใหญ่เพิ่นเขียนตัวระวัง ก็ตัวกันตัวร่องคือเก่าล่ะพี่น้องที่นี่มาเบิ่งตัวเน้นตัวเด่นบัดนี้ เพิ่นเน้นหา
แล้วมันไปรื้อเฮ็ดหยัง อยู่เทิงเรือนน่ะเขาเก็บดีๆน่ะ รื้อหมด
พี่น้องเขาเห็นบ่ชัดเจนดีบ่วันจันทร์ที่29นี่ ลาวพ่อผู้ใหญ่นี่บนล่างวิ่ง5กับ8เลขวิน0 1 2 3 4 9จับคู่บนล่าง51 31 82 50 04 02ระวัง53 93เด่นที่51 31 50บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเห็นบ่งว่ามันนึงกัน เพิ่นให้หาเพิ่นให้8 หามันออก58เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักอยู่แล้วพี่น้องเฮากับบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณพ่อผู้ใหญ่หลายๆครับผมเอาพี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกัน นี่เห็นว่าเพิ่นบอก ระวังเห็นบ่5393นี่ได้อพี่น้องเด้อ ลายมือของพ่อผู้ใหญ่เพิ่นไม่ชอบก็จับเอง ไม่ชอบก็จับเองได้อพี่น้องเด้อเอาตามนั่นครับผม ขอบบุญขอบคุณพ่อผู้ใหญ่หลายๆโชคหมานเฮงๆปังๆกัน ขอให้เขาอีกในแม่เนาะพี่น้องเนาะขอให้เขาอีกแน่ FC ก็ขี่ ก็มีน้ำใจฝากค่ากาแฟค่าสมุดดินสอให้พ่อผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามนั้นครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยได้พี่น้องได้อกดฟรีดอกบ่ได้เสียเงินเสียคำหยังดอกกดให้แน่ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม